Bass in your face.
เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Parallel Realms นะครับผมก็อ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเกมเพิ่งเปิดวันนี้เนาะแล้วก็นะครับมีโค้ดมาแจก14โค้ดด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีมาเพิ่มกว่านี้ผมมาอัปเดตให้นะครับการที่คุณจะกรอกโค้ดได้นะคุณต้องเล่นตรงนี้นะเนี่ยนะครับเลเวลของคุณให้ถึงเวล10ขึ้นไปนะครับถึงจะกรอกได้เนาะนะครับวิธีกรอกก็มาตรง gift นะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะคำว่า gift นะที่มันขึ้นจุดๆแดงๆนะครับตรงขวามือนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า gift code นะครับโค้ดก็จะมีเดี๋ยวผมทิ้ง ใครที่ดูไม่ทันนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับก็จะมีในส่วนของ PR นะครับ666นะครับ เราจะต้องตัวใหญ่ นี่เห็นไหมก็จะได้ของแบบนี้นะทุกคนนะแล้วก็ PR 77นะตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ตรง ด้านล่างใต้คลิปแล้วกันนะครับ นี่แล้วก็ PR เนี่ยนะถึง8ถึง9เลยนะครับผมเมื่อกี้77แล้วเนาะแล้วก็888นะครับ เดี๋ยวจะพาไปสุ่มตัวด้วยนะแล้วก็พาไปดูนะครับใครที่ยังไม่ได้ผูก ID นะก็เดี๋ยวรอก่อนนะหาตัวเทพๆมาเล่นกันเนาะแต่ต้องรีบหารีบรีนะครับหรือใครขี้เกียจรีก็ไปซื้อ ID เล่นก็ได้เรามีคนขายอยู่นะนะครับแล้วก็ VIP 666นะครับ VIP นี่66 777 888 999เหมือนเดิมนะ ก็จะได้พวกของต่างๆนะครับ นี่นะแล้วก็ VIP 888นะครับ โอ้ได้ของเยอะเลยทุกคน VIP 999นะครับโอ้โหผมชอบเกมนี้มากเลยโคตรจำง่ายมากนะ <laughs> โคตรจำอย่างง่ายเลยทุกคนVIP 999นะครับ แล้วก็เป็น gift นะครับ GIFT เนาะนะครับเริ่ม666ถึง999เหมือนเดิมนะครับ เพชรค่อนข้างเยอะเลยทุกคนเกมแจกเยอะมากนะครับเพิ่งเปิดวันแรกเนาะแล้วก็888นะครับ อันนี้ผมเองก็ GFT เนาะผมตกตัว T ไปตัวนะผมเองก็ยังไม่ได้ผูก ID นะก็เล่นแบบไกด์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อว่ามัน ไม่ถูกใจเดี๋ยวจะได้นั่งรี ID นะขี้เกียจผูกนะเสียดายเมลนะครับแล้วก็ GIFT 999นะครับ แล้วก็ welcome 111เนาะ V E L นะครับ C O M E 111นะครับ แจกเยอะมากทุกคนแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับถ้ามีโค้ดเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับใครที่ทราบโค้ดที่ผมยังไม่ได้กรอกเนาะก็รบกวนนิดนึงนะครับรบกวน คอมเมนต์ให้นิดนึงนะครับนะครับเรียบร้อยโค้ดสุดท้าย นะครับแจกค่อนข้างเยอะมาเรามาดูกันเนาะตอนนี้ผมเพิ่งเล่นนะเรามี อะไรเท่าไหร่บ้างแล้วก็นะครับใครที่สนใจนะอยากเติมนะครับรู้สึกว่าจะมีแพ็คอยู่แป๊บหนึ่งนะแพ็คนี้ป่ะ เป็นอันนี้ไหมไม่ใช่นะ รู้สึกว่าอยู่ด้านล่างนี่แหละทุกคนก็จะมีแพ็คให้เราไปซื้อกันนะครับ First Top Up นี้เติมครั้งแรกนะครับเนี่ย 0.99 เนาะนะครับก็จะได้ตัวนี้ไปเลยตัวนี้เก่งนะครับอาทัวร์เนาะผมอ่านชื่อถูกก็ไม่รู้นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวซึ่งติด top tier นะครับแล้วก็เนี่ย7วันนะได้มาเลเวล60เลยนะครับ ตอนนี้ของผมก็เพิ่งมีตัวนี้นะมี Butterfly นะครับตัวนี้
私の美貌だけに惚れるのは
เนี่ยช่วงเริ่มแรกนะใครที่เล่นผ่านด่านนะก็เอาเวลสูงๆไปเลยนะครับ
浅薄すぎ。
ช่วยเคลียร์ด่านได้ดีมากอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเนาะก็ไปที่ summon นะครับตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่24ใบนะทุกคนนะแล้วก็เพชรอีก 15K เนาะนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มไปเลยแล้วกันเนาะ10ใบแรกนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเนี่ย148ครั้งคุณสามารถเลือกตัวได้นะตัวที่อยากให้มีเนาะที่อยากให้หากันนะเห็น เหมือนเขาจะหากันนะทุกคนนะซึ่ง ผมยังไม่มีนั่นก็คือนะครับเป็นเผ่าปีศาจนะเผ่าปีศาจชื่อว่า นี่นะครับนิคอสนะตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับนี่นิคอสนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดสุ่มไม่ได้ก็เนี่ย148 148ครั้งสุ่มไปก่อนเลยครับผมครั้งแรกทองเลยไหม อ้าวทุกคนเราได้ทองเลยวะเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่า
賭けをくれると僕の。
เอ๊ะ ทำไมได้จินนะ <laughs> มันเป็น rate หรือว่าสุ่มได้ทุกคนเพื่อนๆมันเป็น rate หรือสุ่มได้แบบนี้ทุกคนนะครับอีก10ครั้ง ก็ไม่เป็นไรนะให้มาตัวไหนก็ใช้ไปก่อนเนาะ โอเคก็ได้ทองนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าได้ตัวอะไรผมอยากได้ตัวนั้นนะ
決勝版も
ตัวที่ผมบอกอะนะครับอันนี้เผ่าอะไรอะเผ่าแมชชีนเนาะนะครับ
大事なものだよ。ピンク色がちょっと多すぎ。探偵。
เพื่อน จีนนี่คงจะยากเหมือนกันไอ้ตัว นิคอร์นี่คงจะยากเหมือนกันนะครับแล้วก็หมดแหละ หมดแล้วนี้เราสามารถซื้อเพิ่มได้ไหม อีก128ครั้งนะครับเราจะได้เลือกตัวเนาะนี่ผม น่าจะซื้อไม่ได้ปะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปหาเพชรมาสุ่มเพิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเล่นไปสักพักหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับเกมแนวนี้เนาะเกมต้องบอกก่อนว่าเป็นแนว Idle นะครับเล่นสนุกสนุกนะเพื่อนๆนะไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวผมลองผ่านด่านให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูด่านหนึ่งนะครับคือเกม ชอบตัวเกมที่มันเล่นง่าย <laughs> ชอบตัวเกมที่เล่นง่ายนะแล้วก็ อันนี้เราได้ตัวนี้มาใช่ไหม ตัวนี้เรา support เนาะเดี๋ยวเราลองไปต่อสู้ดูครับนี่เราผมมีบัตเตอร์ไฟนะตัวแบกนะครับเห็นไหมแรงไหม เนี่ยทุกคนดูดิ
舞い上がれ、
เรามีฮิวนะตีฮิวปาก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 เรียบร้อยครับชนะแล้วเนี่ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะ
アンコンチョ。胡蝶の力は全。
นะครับ ก็อาจจะเติมนะผมอาจจะเติมได้แหละนะครับอาจจะเล่นในดีนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะเพราะว่ามันเติมไม่แพงแล้วทุกคนเนาะเนี่ยครั้งแรกเติมครั้งแรก 0.99 เองนะครับก็จะได้ตัวนี้ไปเลยตัวละครนะครับอันนี้เป็นสายอะไรอ่ะ น่าจะเก่งผมว่าตัวนี้เก่งอยู่นะครับก็เรียกว่าเราก็มีในส่วนของเกมเนาะ login 8 วันนะครับในพรุ่งนี้ก็ได้ตัวแล้วนะนี่พรุ่งนี้ได้ตัวนี้นะครับก็น่ารักอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับก็น่าจะเก่งระดับหนึ่งแหละนะครับแล้วก็วันที่3ได้10ใบเนาะก็เรียกว่าเล่นกันยาวๆนะอาจจะเล่น ID นี้ไปเลยก็ได้นะเพราะว่า อันนี้ก็ผูกไปก่อน เพื่อนๆสามารถนะครับผูกได้เพชรเพิ่มด้วยนะในส่วนของตรงเนี้ยที่เราไปผูกกด Discord Facebook แล้วก็ผูกเบอร์นะครับใครที่ชอบเกมแนวนี้เนาะถ้าเพื่อนๆเล่นกันอยู่ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์แล้วกันนะใครที่จะเล่นด้วยกันยาวๆนะครับเดี๋ยวผมจะได้ เล่นไปแล้วเดี๋ยวจะได้เติมไปเลยกันเนาะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนๆคนอื่นนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe นะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ